ความอดทน ไม่ใช่การกลั้นไว้ไม่ร้องไห้ แต่คือการอยู่กับความขุ่นใจอย่างเข้าใจและไม่หวั่นไหว ขันติ ไม่ใช่การฝืนจนลืมตัวเอง แต่คือการอ่อนโยนกับทุกการเปลี่ยนแปลง ใจที่อดทน ไม่จำเป็นต้องแข็ง แค่ยังคงสงบนิ่งอยู่อย่างไม่ย่อท้อ เพื่อจุดหมายที่ดีงาม นั่นแหละคือบารมีที่เงียบที่สุด แต่กลับยิ่งใหญ่เหลือเกิน
ขันติปารมีสัมปันโน ขันติอุปปารมีสัมปันโน ขันติปรมัตถปารมีสัมปันโน เมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปารมีสัมปันโน อิติปิโสภะคะวา